สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนทางฟิชชิ่งกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตกปลากันที่แพเรือนแพ อะไรนะเรือนแพฟิชชิ่งเออ แพตกปลาเรือนแพฟิชชิ่งอยู่ที่บางไทรครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือล่องไปฝั่งนู้นครับแต่เราไปตกฝั่งนู้น แต่เรามาติด ติดตามรับชมกันว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมหรือเปล่า ป่ะเดี๋ยวเรานั่งเรือกัน นี่ครับกล้อง กุ้งเมื่อคืนพี่เขาตกได้ เดี๋ยวเรามาต่อแพพี่เขากันตอนเช้า น้องเขาบอกตีตรงนี้ครับ ตีเข้าเวิร์กนี้ ว่าน้ำมัน น้ำมันดีน้องบอกน้ำมันดีหน่อย ครับเดี๋ยวเรามาเกี่ยวลูกกุ้งกันนะครับ ลูกกุ้งก้ามกราม ตกปลาหมาโอ้ยนีบนีบนีบ เออตัวมันเล็กอยู่ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ เดี๋ยวให้มือมือเกี่ยวครับสาธิต
เดี๋ยวเกี่ยวแก้ม ตัวหนึ่ง เกี่ยวหางข้อสองตัวหนึ่ง
เกี่ยวแก้มนะครับ แล้วเกี่ยวหาง
แล้วก็ข้อสอง เนี่ยมันก็จะไม่ตาย ไปเดี๋ยวเราไปลุยตกปลาม้า
เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อครับ ก็ เดี๋ยวนี้ผมจะเน้นไปทางหวานๆหน่อยนะครับจะมาลองแบบหวานๆดู แต่ขายไม่ได้ก็นี่เลยครับ ลำระเบิดฟินฟ็อก เหลือจากการที่ไปแพมาครับถุงนึงเหลืออย่างเยอะ อันนี้ประมาณนี้พอ ไปก็นี่ขนมปัง ตอนนี้ทางช่องเรายังไม่มีเงินซื้อ ซื้อถังผสมนะครับแต่เรามีตังค์ก่อนเดี๋ยวผมซื้อถังผสมมาให้ดู ก็เลยต้องใช้ถังอันนี้ไปก่อน อืม ปังใส่ไปเลยครับ ใส่แม่งไปเลยถุงหนึ่งครับ นี่ทิ้งถังขยะ คุยก่อนคุยก่อนคุยให้มันเข้ากันก่อน ถังผสมไม่มีก็ลำบากหน่อยครับ ต่อไปก็นี่เพิ่มความหวาน ยำโล โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บขึ้นมาใหม่ ยำโลสักถุงนึงก่อนลองดูก่อนสักไม้แรก แล้วก็ butter butter cake หวานมัน ทุกที่เราจะปั่นมานะครับแต่วันนี้ลองตีแบบไม่ปั่นดู และช่วงน้ำเย็นๆแบบนี้ผมก็ว่า จะลองใช้นี่ครับ เฟียบไผ่เขียว หนึ่งร้อยกรัม หอมฉุยให้เป็นหัวให้เป็นหัวเชื้อหน่อย ซองหนึ่งก็ ผมซื้อมาหกสิบห้าบาท ลองใช้ดู ไปเรามาผสมกัน เหยียบเหยียบเข้ามาดูกันเลยครับ แล้ว ปั่นปั่นไปก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเกินไหม ผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำนิดนึง การมันแตก อ๋อ แต่เรามาเกี่ยวเฟียบบอลนะครับ อันนี้เบอร์ที่ใช้ก็ เอ็กซ์ เอส เคยซื้อไปใช้ทีหนึ่งแล้วติดใจไงแม่งอยู่ทนดิ เบอร์เล็กสุดเลย แข็งดีครับเป็นเม็ดโฟมที่แข็งอ่ะ มันอยู่ได้นานดิ ไม่เปลือง แต่เกี่ยวยากหน่อยครับ ตอนเนื้อมันแข็งมาก นี่ได้แล้ว เห็นไหมครับ เกี่ยวสองตัวหัวท้ายตกตะกร้อ เม็ดล่างเกี่ยวเม็ดเล็กหน่อย เกี่ยวเม็ดเล็กนิดนึง อืม พอ ปะปั้น ขนมปัง ผมจะมาลองตกขนมปังดู เหน็บตัวเบ็ด สักตัวหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ป่ะ ถ่ายไปหน่อยตั้งกล้องให้ตรงๆนี่เออ ไปครับ นี่ น้องน้องไต่เรือเขาบอกว่ามันขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวผมจะลองตีใกล้ๆเขาเอาคันสั้นมาคันนี้ ตีเบ็ดหน่อยนะ สะดุดนิดหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์ยังนิ่งอยู่ ยังไม่มีกินยังไม่มีตัวอะไรเข้ามาตอด ก็ได้แต่นั่งตัดแป้งพิซซ่ารอความหวัง อย่างว่าแหละครับนะของอยู่ในน้ำ เราก็ยังมีความหวังอยู่เราหมดเวลาห้าโมงเย็น แต่เรามารอชมกันครับ เนี่ยนะ ปลาม้าครับเก็บขึ้นมาได้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่หน้ากล้อง มีตัวมากินครับ ทางขวา เขาหมานยิงครับไปเขาแหลมเขาใส่มาตัวหนึ่งแล้ว นี่มาแล้ว กินตะกร้อครับ ตะเพียนแดงหนึ่งตัว ปลากินครับ ลากปี๊ดเลยครับยาวๆ เดี๋ยวเข้าใกล้หน่อยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวเข้าใกล้หน่อย คุยได้ สายยูครับสายยู สายยูครับ
หนึ่งแต้ม
นี่ครับ มาครบกันทุกคนแล้วครับ มากินตอนช่วงบ่ายครับสายยูครับ แล้วก็อุ้ยกินกินเฟียบบอลด้วยครับของพี่ทัพครับ เฟียบบอลเฟียบบอลเอาเรื่อง สายยูครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสามสิบสี่นาที ร้อนมากเลยครับ มีขึ้นมาสามแต้ม ประมาณหนึ่งตัวแต่ตัวเล็ก แล้วก็ตะโกกตัวใหญ่หนึ่งตัว น้าตกได้ แล้วก็ปลาตะเพียนหางทองหางแดงอีกตัวหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเลยครับ แต่เห็นพวกปลาสวายมันขึ้นนะครับด้านหลังครับ ขึ้นด้านหลังผมก็ ลองเอามาตีไว้ไม้หนึ่งเผื่อฟุก ได้ปลาสวงสวายมีผลงผลงานกลับบ้านหน่อย ตีไปหน้าแพไม่มีครับร้อนโอ้โหแดด แต่เราก็อย่าเพิ่งท้อเราต้องสู้กันต่อไปเวลาเราหมดห้าโมงอะ ถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้ปลาผมอาจจะต่อเวลาไปอีกเลย รอครับรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงต่อไปครับ ปลาตัวนี้นี่มัน Trophy แห่งความเชื่อเลยครับท่านผู้ชม ผมแค่หวังว่าจะมีปลาเล็กๆมากินนะครับ ใช้ตะกร้อเบอร์เล็กครับ ตัวเบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด ตีทิ้งไว้ตรงเวิ้งน้ำที่น้องไต่เรือบอกเราเมื่อเช้าอะครับ พยายามตีตั้งแต่เช้า มากินอีกทีประมาณช่วงเที่ยง ความรู้สึกตอนที่ได้ยินเสียงเบรกร้องคือแบบว่า มันต้องมีปลาสวายมากินเบ็ดผมแน่ๆเลย ในหัวคือเมนูต้มยำปลาสวายเข้ามาเลยครับท่านผู้ชม ผมสู้กับปลาไปสักพักหนึ่ง ปลามันกระโดดขึ้นมาครับ ถึงรู้ว่าผมได้ปลากาย ปลาที่ไม่คิดว่าจะตกได้ที่แม่น้ำเจ้าพระยา ผมว่าที่ปลากายตัวนี้มากินเบ็ดได้ อาจเป็นเพราะมีลูกปลามาติดเบ็ดอยู่ครับ และปลากายก็เข้ามากินลูกปลาอีกทีหนึ่ง ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่คลิปมันไม่มีเสียง ตอนนั้นไมค์แบตมันหมดครับ ผมก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงเอง แต่ความรู้สึกตอนนั้นแม่งโคตรยอดเยี่ยม แล้วก็โคตรตื่นเต้นมากครับ คันที่ผมใช้นะครับ เป็นคัน วี แบด Fuoco อ่อนมากและเหนียวมากครับ จับคู่กับรอก วี แบด Ethereum เบอร์ สองพัน รอกตัวนี้เบรกอย่างแน่น เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ แต่ผมแค่อยากพูดให้เฉยๆครับ ปลากายตัวนี้คือรางวัลตัวแรกของช่องหนทางฟิชชิ่งเลยนะครับ และมันทำให้ผมรู้ว่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราจริงๆ อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ในตอนนี้ผู้ติดตามผมจะมีเพียงแค่นิดเดียวนะครับ ยังไม่ได้เงินจากการทำ YouTube ยังไม่มีสปอนเซอร์ ผมก็จะไม่หยุดที่จะทำมันครับ และจะค่อยๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าสักวันต้องมีวันของผมแหละ ที่ผมจะประสบความสำเร็จ ในไม่ช้าก็เร็วครับ ฝากท่านผู้ชมเดินทางไปพร้อมกับช่องหนทางฟิชชิ่งด้วยนะครับ ปลากายตัวนี้ผมว่ามีน้ำหนักประมาณเกือบเกือบสองโลอะครับ หรือไม่ก็สองโลนิดๆ เดี๋ยวเราบอกหมายกันอีกทีนะครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากรู้ พวกเรามาตกกันที่เรือนแพฟิชชิ่งบางไทรนะครับ จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ผมมาก็ถือว่ายากเอาการเลยครับ กว่าจะเอาตัวรอดได้ ตัวนี้ถือว่าดวงมากๆครับและแม่งโคตรฟลุก
Wow.
หรือไม่ผมอาจจะมาผิดเวลา เพราะที่ผมดูคลิปคนส่วนมากเขาจะมาตอนกลางคืนครับ ผมมาตอนกลางวันวันนี้ได้ตะโกกมาแค่สองตัวตัวใหญ่ แต่ดีอย่างครับปลาตะโกกที่นี่ตัวใหญ่ ใจจริงอยากมาตกปลาสวาย แต่ปลาสวายไม่กินเลยครับ ตีไปไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อีกอย่างคือผมไม่รู้ด้วยแหละครับ ว่าช่วงนี้ปลาสวายมันกินอะไร นานาท่านใดรู้เทคนิคมีทริคบอกผมได้นะครับ แต่ถึงวันนี้ผมจะไม่ได้ปลาสวายที่ตั้งใจไว้นะครับ แต่ผมก็ได้ปลากายตัวนี้มา แค่นี้ผมก็โคตรดีใจแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชมขนาดตัวที่มันชัดๆกันอีกทีนะครับ นี่ครับคือขนาดตัวของมัน ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก ครับ อันนี้ก็ช่วงเย็นกันแล้วนะครับ วันนี้ผมว่ามันน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านรถติด วันนี้ก็ ผลงานก็ได้ปลากายมาตัวหนึ่งครับ สายยูตัวหนึ่งตะโกกสองตัว แล้วก็ตะเพียนหางแดงตัวหนึ่ง มากะเช้าครับ ถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ลงแพมันปลามันจะมากินช่วงบ่าย ช่วงเช้าไม่มีตัวมากินเลย กินอีกทีช่วงบ่ายเลย ช่วงบ่ายก็ได้มาติดติดมีปลากายผิดคิว ใช้ตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า จะตกปลาริมตลิ่ง แล้วเหมือนมันเข้ามากินลูกปลาครับ แล้วเหมือนมันเข้ามากินลูกปลาครับ แล้วเหมือนแบบมันกัดผิดไง ไปกัดโดนตัวเบ็ด ทีนี้ก็ติดสองตัวเลย ติดปากกับติดเหงือกมันมา ตัวเบ็ดฝังสองตัวเลย ก็เลยแบบว่าสู้มาได้หน่อย แล้วใช้คันเวทอ่อนด้วย คัน เอ่อ วีแบท ฟูโกะ กับรอกอิทิเลียมเบอร์สองพัน หวานเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด แต่เสียดายในคลิปมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไมค์แบตมันหมด แบตไมค์มันหมด มันเลยพูดขาดขาดกัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปพากเอา แต่เรามาดูปลากันดีกว่า เนี่ยครับ ปลากายตัวที่บอกที่ผมบอกว่าตกได้ Trophy ของวันนี้ ของปีนี้เลยดีกว่า เอาง่ายๆว่าของปีนี้เลย ดูหน้ามันดิ โบ้ลองโบ้ นี่ก็เป็นพวกตะโกก ตะโกกสองตัวใส่ยูแล้วก็ปลาม้าอีกหนึ่งตัว หรือบอกปลาม้าปลาม้าเล็กหนึ่งตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ ติดตามฝากติดตามช่องหนทางฟิชชิ่งด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าก็ยังไม่มีหมายไปไหน เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในช่องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ